ยังเป็นลัทธิบูชาผียังคงมีอยู่นะนี่ลัทธิบูชาผีนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันปัจจุบันเนี้ยจะอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งตามแนวชายแดนก็หายไปแล้วนะหายไปเยอะเลย จากลัทธิบูชาผีมาเป็นการนับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาพุทธแทน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าไร้สาระก็ไม่ไร้สาระหรอก นะครับแต่เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันของคนกลุ่มหนึ่งแต่ความเชื่อลักษณะดังกล่าวสิ่งที่ออกมาโดยส่วนใหญ่ถ้าเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ผลที่ออกมาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบนะครับจะเป็นเกมลบมันจะดีในระยะแรก กับคนที่บูชาสิ่งเหล่านี้แต่ผลปลายชีวิตมักจะมีผลสะท้อนย้อนกลับ ในเชิงร้ายเสมอทุกคนเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องครูกายแก้ว นะที่มีการนับถือกันบอกว่ามาจากเขมรเป็นครูที่มีอา อาถรรพ์แรงกล้า นะครับแล้วก็เข้ามา เจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งก็มาตั้งไว้หน้าโรงแรมไว้กลางกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครก็เข้าไปทำการตรวจสอบ
ถามว่าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องผิดไหมก็เป็นแล้วแต่คนชอบถูกไหมครับไปขัดต่อหลักพุทธศาสนาไม่แต่ถ้าอยู่ในวัดเนี่ยผมว่าไม่เหมาะแต่นี่เป็นพื้นที่เอกชน น้องถ้าน้องจะรณรงค์อย่างนี้น้องต้องไปทุกวัด ไปเอาพญานาคออกไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่พุทธะออก
จริงๆผมว่าองค์พญานาคเนี่ยถ้าเป็นองค์เทพนะครับจริงๆผมอยากให้ทุกคนนับถือก็คืออย่างองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญานาคเนี่ยเป็นเทพที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ผมไม่ทราบไง ก็ ในพุทธศาสนาไม่มี
ไม่มีแต่ว่าทุกคนกราบไหว้บูชาแล้วเออมันมันรู้สึกว่าภาพลักษณ์อ่าภาพลักษณ์มันออกมาดูสวยงาม
ก็อันนั้นเราเคยเห็นจนคุ้นเคยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยพี่ก็อยากฝากให้น้องในฐานะคนรุ่นใหม่ น้องก็ต้องเปิดใจของไม่ดีอยู่ได้ไม่นาน วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ก็ฝากไว้แล้วกันครับผมฝากไว้แล้วกันว่าผมไม่อยากให้ทุนนิยมเข้ามานะครับมาครอบงำ
แต่ผมผมน้อมรับนะ ผมยินดี ก็ถือว่าทางโรงแรมเนี่ย
พระพุทธศาสนาของเรา
ถอยครึ่งละ
ให้ประธาน
ไม่สบายใจก็ปิด
ท่านประธาน
นะครับ
ให้ประธาน
ขอบคุณนะคะคือตกลงว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเราจะไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่ก็เบาใจเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องพุทธศาสนาแล้วมีคนมาเชื่อแบบนี้อาจจะผิดแต่ถ้าไม่เกี่ยวพุทธศาสนานี่เป็นความเชื่อในพราหมณ์ฮินดูหรือว่าอาจจะเป็นศาสนาพื้นบ้าน
ครับครับผม ครับ ครับ ใช่ อ่า ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่เขา อันนี้ของเรามาในนามพุทธว่ามาเตือนสติชาวพุทธเท่านั้นว่าให้บูชาบูชาได้เรื่องเทพเรื่องอะไรที่อยู่ในหลักของคัมภีร์ทางพุทธศาสนานะครับ
ครับ ครับ ผมแต่ผมมีอีกนิดนึงนะผมเกือบลืม
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องที่บอกว่าเอาหมูเอาแมวเอาสุนัข
เอออันนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
มาบูชา อันนี้ไม่มีจริงแล้วถ้าเกิดเขาไม่มีฮะ
จริงไหมครับจริงไหม อ๋อไม่มี
ถ้าทำอย่างเงี้ย
ผิดกฎหมาย
โรงแรมโรงแรมบอกเลิกสัญญาทันที
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เขาไหว้กันที่เนี่ยเขาไหว้ดอกไม้
ค่ะ
เห็นไหมไหว้น้ำผึ้ง แล้วก็ไม่มีเหล้าไม่มีอาหารที่เป็นอาหารอาหารคาว
ผิดศีลอ่า
ครับอันนี้ผมยืนยันเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามาไหว้ด้วยด้วยสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นเป็นเป็นแมวเป็นอะไรก็ไม่รู้โรงแรมจะบอกเลิกสัญญากับกับผู้เช่าทันที
แต่อันนี้ขอเสนอแนะนิดนึงนะครับทางโรงแรมเนี่ยทำเลก็ดีแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวของชาวต่างชาติชาวไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อยู่แล้ว
ถ้าอยากทำแลนด์มาร์คมีคนบอกว่าน่าจะเอาเทพสวยๆหน่อยเทพที่คนนิยมเนี่ยมาทำปรางปากแปลกๆก็ได้แต่ว่า
ก็เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้ครับ
ให้ใหญ่ๆไปเลยเป็นเอกลักษณ์ส่งเสริมท่องเที่ยว
เดี๋ยวอาจจะมี ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
นะคะ
ต่อไปอาจจะมีก็ได้ครับเพราะว่าที่ที่เขาทำฐานผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งอะไรอีกเขาก็อาจจะตั้ง
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราไม่เคยไปก้าวก่ายกับผู้เช่าเขานะครับ
แล้วก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์หรือบอกแก่คนรุ่นใหม่ด้วยว่าเป็นยังไงอย่างอย่างมีข่าวลวงอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็จะดูไม่ดี
คืออะไรความเป็นมาเนี่ยบางทีคนไม่เข้าใจแล้วจะไม่ไม่ทราบเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมยินดีฮะเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้ที่ที่อาจารย์อยากให้ทางเราร่วมมือ
ค่ะ
นะครับเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลหรือว่าจะจะเชิญทางทางผู้ที่มีความรู้จริงๆ
ใช่
มาให้ข้อมูลอย่างเงี้ยผมก็ยินดี
และอีกประเด็นหนึ่งครับคือที่เขาร้องเรียนกันมาคือเขากลัวคือเกิดความกลัวจากโซเชียลเพราะว่าผู้ผู้รู้เยอะในโซเชียลเนี่ยก็บอกว่าเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
เปรตบ้างเป็นอสุรกายเพราะคนกลัวมากเลยเพราะฉะนั้นทางเจ้าของพื้นที่น่าจะมีการอธิบายหรือแถลงอะไรให้รู้เลยว่าคืออะไร
ครับ
อืม
กันแน่แล้วแล้วน่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่า
อาจารย์อาจารย์ลองนัดหมายก็ได้ผม
ดังนี้นะคะสืบเนื่องจากมีการนำรูปปั้นที่แปลกตาและมีลักษณะน่ากลัวนะคะนำมาตั้งให้คนสักการะเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ไม่ทราบประวัติที่มาว่าเป็นสถานะใดเป็นเทพเป็นพรหมหรือสิ่งใดต่อมามีผู้รู้ผู้วิจารณ์ในโซเชียลมากมายว่าเป็นอสุรกายบ้างหรือเป็นเทพอสูรบ้าง ซึ่งไม่สอดคล้องกับเทพเทวดาในหลักพระพุทธศาสนาค่ะเป็นเปรตบ้างซึ่งดังที่กล่าวมาพระพุทธศาสนาได้มีหลักคำสอนที่ทุกคนควรยึดถือ และปฏิบัติการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคลบุคคลที่ควรบูชาอาทิพระรัตนตรัยบิดามารดาหรือเทพเทวดา หรือเทวดาที่เราเคารพในพระพุทธศาสนาค่ะและพระมหากษัตริย์ มิใช่อสุรกายเปรตถึงแม้จะมีอิทธิฤทธิ์บันดาลบางบางอย่างได้แต่ก็อยู่ในภูมิทุคติต่ำกว่ามนุษย์จะเป็นมงคลได้อย่างไรจะนำมาซึ่งความ
ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในโซเชียลมีเดียมีคนไปร้องเรียน นะครับบางคนก็มองว่าเป็นสิ่งที่เป็นภยันอันตรายกับประเทศนี้มีการขุดไปถึงขั้นว่าที่ผ่านมาปรีดีพนมยงค์ก็พยายามที่จะนำ ซาตาน นะเข้ามาไว้กลางกรุงเทพมหานครหลังจากที่ตั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อกดดันข่มขู่มีการสร้างนิยายขึ้นมามีการสร้างความเชื่อขึ้นมาว่าซาตานเหล่านี้มีผลต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุขหรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วย นะครับเพราะจะทำให้เป็นการทำร้ายทำลายนะฮะกรุงเทพทำลายความเจริญทำลายความเสียหายความมืดมนความมืดมิด อาถรรพ์สิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและในประเทศไทย เชิงงานสังเคราะห์นักประวัติศาสตร์ยืนยันว่าครูกายแก้วไม่มีจริงนี่คือสิ่งที่เราควรรู้นะ นะมีการตรวจสอบแล้วไม่มีจริง สองนักจิตวิทยาเชื่อว่าเป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ขาด สิ่งที่ ชักจูงใจแรงจูงใจ จนมีการขั้น มีการ พูดกันว่ามีการเอา ลูกแมว หมาสุนัขเนี่ย ลูกเนี่ยไปทำการบูชายันนะฮะเพื่อที่จะเป็นสิ่งสังเวยให้กับครูแก้ว นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ในเชิง ไสยศาสตร์แล้ว นะครับในเชิงไสยศาสตร์แล้วการไปตั้งรูปนะบูชาลักษณะเช่นนี้เนี่ย หุ้นส่วนทราบไหมถ้าศึกษา ไสยศาสตร์อย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เข้าไปสิงสถิตในรูปปั้นเหล่านี้ เป็นผีฮะ ผีห่าซาตาน นะฮะที่เดินผ่านไป ไร้เขาเรียกว่าที่อยู่ไร้ที่พัก นะฮะไม่มีบ้านอยู่เหมือนกับ ทำศาลพระภูมิขึ้นมา ผีก็จะเข้าไปอยู่อาศัยนั้น นะเป็นผีบ้านผีเรือน นะครับที่คนไทยเชื่อว่าจะคอยปกป้องบ้านปกป้องเรือนนะครับการสร้างรูปปั้นอวตารขึ้นมานะประกาศว่าเป็นครูกายแก้วมาจากเขมรเขมรก็เช็คแล้วไม่มีวัฒนธรรมนี้ไม่มีครูเหล่านี้ นะครับเป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งนะครับลักษณะเช่นนี้นะฮะกรุงเทพมหานครเข้าไปทำการตรวจสอบชัชชาติก็ดูว่ากฎหมายอันไหนสามารถดำเนินการได้ก็ให้ดำเนินการเอาผิดกับคนที่ทำการก่อสร้าง นะครับซึ่งเจ้าของโรงแรมก็ยืนยันว่าจะมีการปกปิดให้มิดชิดมากขึ้นเพราะว่าเป็นที่เอกชน นะครับอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นเลยความเชื่อ วัฒนธรรม ศาสนาไสยศาสตร์ของคนไทยนะครับที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันนะ ยังเป็นลัทธิบูชาผียังคงมีอยู่นะนี่ลัทธิบูชาผีนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันปัจจุบันเนี้ยจะอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งตามแนวชายแดนก็หายไปแล้วนะหายไปเยอะเลย จากลัทธิบูชาผีมาเป็นการนับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาพุทธแทน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าไร้สาระก็ไม่ไร้สาระหรอก นะครับแต่เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันของคนกลุ่มหนึ่งแต่ความเชื่อลักษณะดังกล่าวสิ่งที่ออกมาโดยส่วนใหญ่ถ้าเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ผลที่ออกมาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบนะครับจะเป็นเกมลบมันจะดีในระยะแรก กับคนที่บูชาสิ่งเหล่านี้แต่ผลปลายชีวิตมักจะมีผลสะท้อนย้อนกลับ ในเชิงร้ายเสมอทุกคนเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา